โจมตี Enemy ultimate. Shut down. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Tower has been destroyed. Ultimate. Onslaught. An enemy has been defeated. Double kill.
ริงจักจักรักจริงๆนะจ๊ะ เฮ้ สวัสดีทุกคนนะครับ หัดดู RoV กันบ้างนะ จะดูแต่แบบสไตล์ให้มันมากเข้าใจปะคนดู เฮ้เฮ้ เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ แค่อยากเล่นเกมอื่นให้ดูบ้างอ่ะ ดูเลยแต่แบบสไตล์ ไอ้คนเล่นก็เบื่อเหมือนกันด้วย เอาเฮียพลาดเลยทีนี้ โทษทีโทษทีมุตบ่นเยอะไปหน่อยเขินเลย ก็คืออยากเล่นเกมอื่นให้คนดูได้ดูบ้าง ไม่ใช่คนดูจะดูแต่แบบสไตล์เข้าใจปะ ดู character คนเล่นครับไม่ใช่ดูฝีมือเพราะกูกากทุกเกม บัตรสไตล์กูก็ยิง bot เจอคอมเมนต์ไปล่าสุดเนี่ย bot แท้งนั้น นี่พาคนเก่ง เบื่อจริงๆเลยว่ะพอคนเก่งๆน่ะ เก่งมากก็ทำคลิปเล่นเองครับฮัลโหล คลิปนี้เหมือนมาระบายเลย อะไรเอมิลี่มึงจะเอาไหมล่ะ สายแม่งหรอก นอกเกมก็ได้นะหยอกหยอกหยอก โอ้ยมันแค้นมันแค้น เหมือนมาดินที่เราพูด มึงมาสิมาสิ มึงจะไปไหนมา เพื่อนหกกว่าจะช่วยกู ทีมแม่งมาละกูไปละ ถอยดิ อยู่ทำไมอะ
Ally has been defeated.
ไปแล้วจ้าอุ้ยแวนมาแค้นแวนมาแค้น แวนมันจะเอา ยากหน่อยยากหน่อย
An ally has been defeated.
เรียบร้อยเพื่อนไปตายแทนล้วนๆชิบหายแล้วเกมนี้ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น อย่าเพิ่งรีบไปตายนะ 4-0 แล้ว ยากแล้วเกมเนี้ยเราน่าจะตึงกลับมายากละ แต่ไม่เป็นไรครับเราตึงอยู่ละฝีมือเรามันของแท้ เดี๋ยวผมจะตบแรง Commander โชว์ให้ดูนะได้ รอแป๊บนึง
Wow.
ในล่างโดนละในล่างโดนละคอยดู เอาใครดีวะ แวนแล้วกันผู้โชคดี มึงแหลมหมอฮะ มึงแหลมหมอแหลมหมอ ชัดดาวไปดี บอกเลยโอ้ยบอกเลยอย่าห้าวอุ้ยเอาไอ้นี่จะเอา แก้แค้นให้เพื่อนเหรอเจอกูนวด มาหลบนี่ไง จะมาแก้แค้นเหรอ ฝีมือเรามาคนละชั้นน้องฮัลโหล เจียมตัวหน่อยครับ เติมเลือดก่อนนะตาย แต่หมดความเท่ ตอนนี้สถานการณ์ทีมเราเริ่มกลับมาละผมเริ่มกู้ได้ละ ยกเครดิตให้ตัวเองแป๊บ นี่เท่เกิน ฟังเพื่อนนะถอยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวยเราได้ป้อมครับ โหทีมเราไม่ค่อยสนใจป้อมกันเลยนะ ในล่างแตกไวเกินไปด้วย เอามันดิ เนี่ยพอมดเนี่ยโดนกู นวดแม่งเลยโอ้โหลาดกู เอาถ้าเสียงกูตกล่องเลยแม่งลาดกูอย่างนี้ เกินไปเพื่อนเรานวดตั้งนาน นายมากดระเบิดตัดหน้าอย่างนี้ได้ไง โอ้ยไม่สนใจป้อมกันเลยเว้ย โอ้ย โดนยก เนี่ยแม่งโดนไอ้กอลัมเอ้ย โกเลมกอลัมอะไรล่ะ เละเทะจัดเลยป้อม โอ้มันเอา Dark Slayer ไปแล้วเอ้ยมันทุยมันเอามังกรไปแล้ว โอ้เพื่อน มึงไม่เอาเลนกันเลยหรือไง ตบแม่งเลยแวนเนี่ยกูไปแล้ว อุ้ย ขอบ่นแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว แม่งน่าหงุดหงิดชิบเป่งเลยคนดู แม่งแบบไอ้เหี้ยไม่เอาป้อมกันสักบาท มึงขึ้นแรงกันมาได้ไงวะ พูดแล้วมันหงุดหงิดว่ะ กูแค้น เฮ้ยขอโทษครับ ผมไม่ได้จะล้อใคร ขอลวงแป๊บ อ้อมตูด แตกหนึ่ง โอเคเราจะเร็วเราก็ถอยครับไม่งั้นนาคอจะดันป้อมใช่ไหมมึงอะดันป้อมกูเหรอ เห็นไหมวิ่งหางจุกตูดเลย นาคอสไม่ฉลาดอยู่นะเล่นดันป้อมเนี่ย กะเอาได้เปรียบนี่หว่า มาด้านล่างดีกว่าครับ ให้เพื่อนดันกลางเราจะได้เปรียบหลายๆทาง อุ้ย แหมว่องไวเหมือนกันนะเนี่ย แต่โทษทีจะเอาพี่มันยากเกินไปหน่อย ฝีมือเรามันต่างกันเกินไป คือถ้าผมเล่นนาคอสมันก็สู้ผมไม่ได้ เพราะผมมันนาคอส number one หมายถึงนับจากข้างล่างขึ้นบนน่ะ เอาว่ะกะลีเอาแล้วว่ะ สวยกะลีสวยแต่เราไม่มีตัวยิงป้อม อุ๊ยอุ๊ยพอมด แตกแล้วกูก็วิ่ง เป็นแผนใช่ไหมนาคอสเว้ย พอเลยอย่างนี้พอเลยเรื่องเราจะหมดไม่ไหวไม่ไหว เกือบตาย ตัวแรกเมื่อกี้มันเราอ่อนให้ไงที่ตายไปตัวหนึ่งอ่ะ ไม่อยากจะแบบสกอร์ศูนย์อ่ะ แรง Commander ให้เกียรติเขาหน่อย แต่ทีมกูนี่ใช้แรง Commander ไหมเนี่ยกูนึกว่าเอาแรงโกมาเล่นกู เรื่องการกันป้อมอะไรเงี้ยไม่ไหวนะปรับปรุงนะครับ คนในทีม นาคอส เอามึงก่อนเลย ไปอีกหนึ่งโอ๊ยแมงลัดกู เอาไอ้นี่ก็ได้สองตัว เนาะ จริงๆต้องได้ triple kill นะถ้าพมึงไม่ลัดอ่ะ เยี่ยมเป็นซับภาษาอะไรเนี่ย มาดิมาดิเพื่อนรวมรวมรวม โอ้ยโดน พอก่อนพอก่อนพอก่อนมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว เอาเจ้าเหรอ จะเอาก็เอาดิเพื่อน แตกสอง แตกสาม หวานเจี๊ยบ สวยจัดเลยอ่ะเมื่อกี้ แต่ยังจบไม่ได้เพราะเราไม่มีคลิปนะ ถ้าไม่คลิปนี่จบเลยอ่ะชนะ รีเล่ก่อนครับตอนนี้ฟาร์มเอาตังค์ก่อน จริงๆแพทนี้ลิงทุยแพทนี้ลิงไม่ได้เก่งนะจากที่ผมดูมา แต่ท่านน่าจะเป็นเพราะฝีมือเออ คนเล่นมันโหดไงเกมเนี้ย แล้วก็แบบได้เปรียบไปเลยอ่ะ สมองก็ดี ฝีมือก็เก่งโอ้โหครบถ้วน ขี่โมชิบหาย มาเวลาจบละ เพื่อนรอนานละในคลิปมันจะยาวเกินไป มาดิเพื่อนลมจบเลย เอามาดินาคอนอ่ะ มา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  ที่พามอนนี่ไม่น่ารำคาญว่ะ ยิงป้อมดิลาวิว ทำหน้าที่หน่อย นั่นแหละเปิดใครก็ได้อุ้ยโดนผลัก นวดก่อนเลย นวดมึงต่อเอาไม่ได้สักตัวเลย มึงต่อได้ตัวหนึ่งก็ยังดี Legendary เรียบร้อยจบครับเหลือพมด เอาพมดก่อนปะ อ้อมอ้อม เอามันก่อนเอามันก่อน โอ้เพื่อน ไม่เฟี้ยวเลย ไม่จบพมดก่อนวะ Victory ตบแรงคอมชิเชล รู้อยู่แล้ว MVP คือใครอ่ะ ไม่ต้องลุ้นอ่ะ ไงตบแรงคอนด้วยอ่ะ ตึงจัด โอ้โหคะแนนอันดับหนึ่งอ่ะเกินไปปะ เย้เท่เกิน โอเคครับทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วย กดติดตามด้วย บ๊ายบาย นะเท่ไหม See you again.
I give in to the lesser fight. My body.
Aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.